ามเหมือนกันนะ บวชไปทำไม <laughs> บางทีพูดบวชก็ตอบยากเหมือนกันนะอ๋อก็บวชตามประเพณี อยากจะบวชให้พ่อโยมแม่อะไรอย่างเงี้ย บวชทำไมบวชเพื่ออะไร จริงๆแล้วในคำตอบนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตอบเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ ดังนั้นชายแมนๆถ้าเกิดมีคนถามว่าบวชทำไมบวชเพื่ออะไร ให้จำเอาบทนี้ไปตอบได้เลย ในบทนี้ อันนี้มีอยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มที่19สุตตันตปิฎกเล่มที่11เนี่ยนะ สังยุตตนิกายมหาวาลวรรค ปฐมกุลบุตรสูตรว่าด้วยกุลบุตรสูตรที่1ที่จริงมันมีสูตรที่2ด้วยแต่เนื้อความคล้ายๆกันเอามาแค่พระสูตรหนึ่งเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน ภิกษุทั้งหลายกุลบุตรเหล่าใดเหล่าหนึ่งในอดีตกาลได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ กุลบุตรเหล่านั้นทั้งหมดได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบก็เพื่อรู้